พราหมณ์ท่านเนี้ยก็เป็นคนมั่งคั่งนะมีทรัพย์มากนะ พราหมณ์เป็นผู้ที่มีศรัทธานะในพระพุทธศาสนานะเป็นคนใจบุญนะ นะเมื่อตัวเองมีทรัพย์มากมีสมบัติมากเนี่ยนะ ก็เปิดโรงทานนะเลี้ยงนะ สมณพราหมณ์นะผู้มาจากทิศทั้งสี่นะ คนเดินทางคนกำพร้าคนยากคนจนต่างๆนะก็เปิดโรงทานเลี้ยงนะ นะใครไม่มีที่พักก็สามารถมาพักอาศัยระหว่างทางได้นะ นะก็เรียกว่าใจบุญมากนะ ดูแลทุกอย่างอย่างดีนะก็เปิดโรงทานเลี้ยงอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะ นะ เมื่อมีสมณพราหมณ์มาก็ถวายทานโดยมีความเคารพนะ มีพวกยาจกคนยากจนคนแล้งแค้นคนกำพร้า หรือคนเดินทางเนี่ยก็เตรียมน้ำท่าต่างๆให้บริบูรณ์นะ สามารถมาพึ่งพิงนะ มาขออาหารได้นะ นะพราหมณ์ก็เปิดโรงทานแบบนี้นะเป็นประจำสม่ำเสมอนะ จนอยู่มาวันหนึ่งนะพราหมณ์ก็ติดธุระที่ต้องเดินทางไกลนะ นะก็จะไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะ พราหมณ์ก็เลยฝากฝังกับภรรยาของตนไว้ว่าเนี่ยนะ นะเธอจงดูแลโรงทานนะที่เราจัดไว้อย่างดีเนี่ยนะ ให้บริบูรณ์เหมือนอย่างที่เราทำในทุกๆวันเถิดนะ อย่าได้ประมาทในโรงทานเลยนะ พอฝากฝังกับภรรยาไว้อย่างนั้นเนี่ย พราหมณ์ก็ออกเดินทางนะไม่อยู่หลายวันนะ ภรรยาของพราหมณ์นั้นนะนะเป็นคนตนีไม่มีศรัทธานะ ถึงแม้ว่า สามีจะสั่งไว้นะ แต่พอสามีไม่อยู่เนี่ยตัวเองก็ไม่ขวนขวายนะ ไม่ได้เปิดโรงทานนะ สมณะหรือพราหมณ์เดินทางมาก็ไม่มี การถวายทานเกิดขึ้นนะ เวลามีคนเดินทางไกลมาขอพักอาศัยระหว่างทางก็นะ ไม่มีนะให้ไปพักด้านนอกที่เก่าๆโทรมๆนะ เวลามีคนกำพร้าคนยากจนมาขอข้าวปลาอาหารก็นะ ตวาดกลับนะ นะว่านะ ไปกินอุจจาระบ้างมูดเลือดบ้างนะสิ่งสกปรกบ้างนะ นะไปทานมันสมองของแม่เธอบ้างนะก็ว่าตวาดไปนะ ถุยน้ำลายใส่นะไล่ให้ไปนะเป็นคนตนีนะ ผลจากการกระทำแบบนั้นนะ พอนางพราหมณ์นะหมดอายุไขต้องตายจากโลกนั้นไปนะ ผลจากอกุศลธรรมที่ได้ทำไว้จากวจีทุจริตนั้นนะ นางพามณีก็ไปเกิดเป็นเปรตขึ้นมานะ นะเปรตก็เป็นสัตว์ในอบายภูมิชนิดหนึ่งนะ เต็มไปด้วยความหิวกระหายทุกข์ทรมานอย่างยิ่งนะ เปรตเนี่ยจะมีลักษณะที่หลากหลายกันมากขึ้นอยู่กับกรรมที่ได้ทำไว้นะกรรมเป็นตัวปรุงแต่งให้วิจิตต่างๆนั่นเองนะ แต่อายุของเปรตเนี่ยจะยาวนานมากนะ นะเปรตบางตนนี่อยู่กันแบบ หลายกัปหลายกันทีเดียวนะ ไม่ได้นับกันเป็นปีแล้วนับกันเป็นกัปเป็นกันเลยทีเดียวนะ อย่างเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารนะนะ พระพุทธเจ้าผ่านไปแล้วหลายพระองค์นะโอ้โห หลายกัปมากนะกว่าจะได้มีโอกาสได้หลุดนะ พอเป็นทีนี้เป็นกันนานเลยทีเดียวนะ เปรตนางพามณีนี้พออุบัติเป็นเปรตก็มีความหิวกระหายอย่างยิ่งนะ ต้องไปทานพวก น้ำลาย นะอุจจาระปัสสาวะเนี่ย น้ำมูกเสลด เลือดเก่าๆของซากศพเนี่ยโอ้โห นี่ยังถือว่าดีนะยังกินได้แต่ต้องกินแต่สิ่งปฏิกูลกิ่งโสโครกเนี่ย คิดดูเลยเราไปกินแบบนั้นลงไหมล่ะ แต่นั่นน่ะคือสิ่งที่เปรตต้องประทังชีวิตนะ นะซากศพที่ตายแล้ว นะ ในป่าช้าเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่เผาศพเขาก็ไว้ที่ป่าช้ากัน นะเปรตก็ดำรงอยู่ได้ด้วยไปกินเนี่ย น้ำลายบ้างเสลดบ้าง น้ำหนองบ้างน้ำเลือดเก่าๆบ้างนะ อุจจาระปัสสาวะบ้างนะ ซากศพต่างๆนะ ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากอย่างยิ่งนะ ในชีวิตของความเป็นเปรตนะ ซึ่งหมู่สัตว์เนี่ย เมื่อหลง ทำกรรมที่ไม่ดีไว้เนี่ยนะ การตกต่ำสู่อบายภูมิเนี่ยมากทีเดียวนะ อย่างคนบนโลกเรานะปัจจุบัน หกพัน กว่าล้านเนี่ยนะ เราก็ดูว่าคนมันเยอะนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมากกว่ามนุษย์มากทีเดียวนะ ลำพังแค่มดปลวกเนี่ย ในศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็มากกว่ามนุษย์ทั้งโลกแล้วนะ มดปลวกยุงแมลงทุกอย่างเป็นจิตวิญญาณเป็นสัตว์มีชีวิตทั้งหมดเลย แล้วพวกเราก็เคยเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้มานับภพชาติไม่ถ้วน สัตว์บนบกในโหนับประมาณไม่ได้นะ สัตว์ในน้ำอีกสัตว์เล็กสัตว์น้อยโอ้โหสัตว์บนฟ้านับประมาณไม่ได้นะ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมากกว่ามนุษย์มากเลยนะ เปรตก็มากกว่าสัตว์เดรัจฉานอีกนะมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเปรตอสุรกายเนี่ยมากนะ แล้วเวลาเป็นทีต้องเสวยเนี่ยโอ้โห ทำกรรมแป๊บเดียวเนี่ยแต่เวลาไปเป็นเนี่ย มันนานมันไม่สามารถนับเวลาได้เลยว่าเป็นแสนปีเป็นล้านปีเป็นล้านล้านปี เปรตหลายตนยาวกว่านั้นมากเป็นกันนานมาก เรียกว่าถ้าย้อนกลับมาได้นี่จะไม่กล้าทำความชั่วเลยทีเดียว แต่เพราะความหลง ถูกกิเลสครอบงำก็หลงทำไป ไปนึกเสียใจตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องเสวยวิบากที่ต้องชดใช้กันไป ส่วนใหญ่แล้วหมู่สัตว์ก็จะจมอยู่กับความทุกข์แบบนี้ และที่ลึกลงไปก็คือสัตว์นรกก็มากกว่าเปรตและอสุรกาย มันเหมือนเป็นพีระมิดอ่ะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วจิตวิญญาณก็จะจมอยู่ในอบายภูมิซะมาก น้อยที่จะเป็นเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยน้อยมาก และเมื่อเกิดแล้วจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ ส่วนใหญ่ชีวิตในวัฏฏะสงสารก็จะจมอยู่กับกองทุกข์ในอบายภูมิ ความโหดร้ายทารุณในวัฏฏะสงสาร นางพามณีที่เป็นเปรตก็พอได้รับการเสวยทุกข์ทรมานมากแบบนี้เนี่ย ต้องกินมูดกินอุจจาระประทังชีวิตเนี่ย กินน้ำลายกินเสลดกินซากศพประทังชีวิตไปนะ แต่เดชะบุญนะ นางเปรตตนนั้นก็นึกได้ขึ้นมาได้ว่าเนี่ย ตัวเองเนี่ย เคยเป็นญาติกับท่านพระสารีบุตรโอ้โห แจ็คพอตเลยทีนี้ นะเมื่อห้าอัตภาพที่แล้วเนี่ยเคยเกิดเป็นมารดาของท่านพระสารีบุตรนั่นเองนะ การที่ระลึกได้แสดงว่าต้องมีบุญส่งผล ถ้าบุญยังไม่ส่งผลเนี่ยจะนึกไม่ได้เลยจะเสวยความทุกข์แบบนั้นจนกว่าวิบากตรงนั้นมันจะคลายตัวนั่นเองแสดงว่านางต้องเคยมีบุญตัวหนึ่งที่ส่งผลไว้นั่นเองทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทั้งสิ้น พอนางระลึกได้ว่านางเนี่ย เคย เกิดเป็นแม่ของท่านพระสารีบุตรเมื่อห้าอัตภาพที่แล้วนะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยท่านพระสารีบุตรน่าจะช่วยตัวเองได้นะ ก็จึงไปปรากฏกายอยู่หน้า วัด นะ วัดพระเวฬุวันนะตอนนั้นนะก็อยู่ที่แคว้นมคธนะ นะเทวดาที่ รักษาอยู่หน้าซุ้มประตูก็ปรากฏกายนะไม่ให้นางเปรตเข้าไป นางเปรตก็เลยกล่าวกับ เทวดาที่รักษาหน้าซุ้มประตูว่าเนี่ยนะ ตนเองเนี่ย เป็นแม่เป็นโยมแม่ของท่านพระสารีบุตรนะ นะ มาก็เพื่ออยากจะเยี่ยมท่านพระสารีบุตรนั่นเองนะ นะเทวดาก็เลยอนุญาตให้เข้าไป นางเปรตตนนั้นก็นะพอเข้าไปก็ไปปรากฏกายอยู่ที่ที่เดินจงกรมของท่านพระสารีบุตรนะ พอท่านพระสารีบุตรซึ่งกำลังบำเพ็ญสมณธรรมเดินจงกรมอยู่ก็พอเห็นก็กล่าวว่าเนี่ยนะ นะนางเปรตนะ เปลือยกายนะ มีร่างกายที่น่าเกลียดน่ากลัวอย่างยิ่งนะ นะ ร่างกายนี่ผอมติดกระดูกเลย นะ มีแต่หนังติดกระดูกเนี่ยนะ มีรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวอย่างยิ่งนะไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่มนะ นะนะ ท่านมาทำอะไรนะ นางเปรตตอนนั้นก็เลยกล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่าเนี่ย ดิฉันเนี่ยมีความลำบากมากนะ ต้องอาศัยเก็บ น้ำลาย น้ำหนองน้ำเลือดโลหิตเก่าๆ อุจจาระปัสสาวะในซากศพนะ ในป่าช้าเนี่ยประทังชีวิตในแต่ละวันเนี่ยนะ เวลาจะนอนก็ต้องไปนอนตรงเตียงที่เขา ไว้นอนให้ศพนอนนั่นแหละในป่าช้าประทังชีวิตไปนะ มีความทุกข์ทรมานอย่างยิ่งยวดนะ ลูกเอ๋ยนะ นะ ลูกได้โปรดช่วยแม่ด้วยนะ นะ ลูกเคยเป็นลูกของแม่เนี่ยเมื่อห้าอัตภาพที่แล้วนะ นะได้โปรดลูกช่วยแม่ด้วยนะแม่จะได้พ้นจากสภาพเหล่านี้สักทีนะ พอท่านพระสารีบุตรได้ยินท่านก็เกิดความสงสารนะ นะชีวิตในสังสารวัฏมันก็ทุกข์เช่นนี้นะ พอรุ่งเช้านะ ท่านก็เลยปรึกษากับ ท่านพระมหาโมคคัลลานะนะ ท่านพระอนุรุทธะและก็ท่านมหากัปปินะเนี่ยว่านะ ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังนะว่ามีเปรตตนหนึ่ง นะกล่าวว่าเคยเป็นอดีตมารดาเนี่ยนะลำบากมากก็ขอให้ช่วยนะ เปรตเนี่ย มันจะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะปกติแล้วเปรตจะไม่สามารถรับส่วนบุญได้ แต่จะมีเปรตอีกชนิดหนึ่งเนี่ยที่สามารถรับการอุทิศส่วนกุศลจากญาติได้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นน่ะนะมันต้องเรียกว่า มีโอกาสจริงๆเลยนะคนอื่นอุทิศให้ก็รับไม่ได้ด้วยนะนะ ต้องเป็นญาติพี่น้องที่เคยเวียนเกิดเวียนตายนะ แต่ถึงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่านะที่เราจะเจอกันเนี่ยคนที่ไม่เคยเกิดเป็นญาติกันไม่มีหรอกมันก็เวียนเกิดเวียนตายกันนับไม่ถ้วนนั่นเองนะ พอปรึกษากันได้นะ ก็เลยตกลงนะเช้าต่อมาออกไปบิณฑบาตนะ ก็เลยเข้าไปสู่พระราชวังนะ พอพระเจ้าพิมพิสารพระราชาแห่งแคว้นมคธทราบข่าวว่าพระมหาเถระมาก็ นะออกมาสอบถามนะ ท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมคคัลลานะก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะ นะพวกอาตมาภาพก็ประสงค์ที่จะสงเคราะห์เปรตที่เคยเป็นมารดาของท่านพระสารีบุตรนั่นเองนะ นะด้วยการที่จะสร้างกุฏิถวาย นะในพระพุทธศาสนาแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่นะ พระราชาซึ่งเป็นพระสาพระโสดาบันอยู่แล้วเป็นผู้มีศรัทธาพอได้ฟังก็ยินดีที่จะทำบุญอยู่แล้วนะ ก็เลยรับสั่งอำมาตย์ให้สร้างกุฏิเนี่ยสำหรับ ที่จะถวายไว้สี่หลังนะในวัดเวฬุวันนะ แล้วก็สร้างอีกสี่หลังไว้ในเขตพระราชวังนั่นเองนะ จากนั้นก็ให้เตรียมไทยธรรมต่างๆนะ พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเสด็จมายังพระราชวัง จากนั้นก็มอบกุฏิทั้งหมดที่สร้างเนี่ย ให้แก่ท่านพระสารีบุตรนะ พอท่านพระสารีบุตรรับมอบแล้วท่านพระสารีบุตรก็ถวายกุฏิเนี่ยแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนั่นเองนะ พอถวายเสร็จท่านก็อุทิศส่วนกุศล อุทิศบุญเนี่ยนะให้แก่นางเปรตที่เคยเป็นมารดานะ พอนางเปรตได้อนุโมทนาปุ๊บนะ ก็หลุดจากความทุกข์ทรมานทั้งปวงเลยหลุดจากความเป็นเปรตนะไปบังเกิดเป็นนางฟ้าเทพธิดานะ มีวิมานอันสวยสดงดงามเสวยความสุขอันเป็นทิพย์พรั่งพร้อมด้วยทิพยสมบัตินะ เนี่ยในสัมปรายภพเนี่ยเขาอยู่กันได้ด้วยบุญกุศลแบบนี้นะ เงินทองทรัพย์สมบัติที่ชาวโลกเราหวงแหนกันเนี่ย มันไร้ค่ามากเลยในสัมปรายภพนะ มันมีผลเฉพาะแค่ ช่วงที่เรามีชีวิตเป็นมนุษย์เท่านั้นนะ อย่าว่าแต่ สัมปรายภพอื่นเลย แค่สิงสาราสัตว์นะ อย่างว่าเรามีเพชรนิลจินดาที่เลอค่าแก้วแหวนเงินทอง ที่คนต้องการต้องแย่งชิงกันหวงแหนกันนะ ถามว่าเราเอาเพชรนิลจินดาไปวางไว้ ให้กับพวกไก่พวกนกกาเนี่ย ไก่นกกาจะสนใจไหม กับเราเอาข้าวเปลือกไปโปรยไว้พวกไก่พวกนกกาจะสนใจอะไรกว่ากัน เพชรนิลจินดากินไม่ได้ ไม่มีค่าอะไรแม้กระทั่งกับสัตว์เดรัจฉานเลย เงินเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะไปวางไว้ ให้กับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยสัตว์เดรัจฉานไม่เห็นคุณค่าเลยกินไม่ได้นะ นับภาษาอะไรกับในสัมปรายภพที่เขาไม่ได้อยู่กันได้ด้วยทรัพย์สมบัติแต่เขาอยู่กันด้วยด้วยบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญไว้เขาอยู่กันได้ด้วยกรรมนั่นเอง คือการกระทำนั่นแหละที่จะเป็นสมบัติเป็นเงาติดตัวเราไปนั่นเองนะ โดยเฉพาะนะสมณะเนี่ยนะ ที่เป็นผู้สละโลกเนี่ยแต่เป็นเนื้อดาบุญอย่างยิ่งนะ นะเราดูว่าท่านไม่มีอะไรสละออกแต่แท้จริงๆแล้วเนี่ยนะ การบวชเนี่ยเป็นอานิสงส์อย่างยิ่งเป็นบุญญาธิการอย่างยิ่งนะ เป็นโอกาสที่จะได้บำเพ็ญมหากุศลอย่างยิ่งนั่นเองนะ ในวันหลังต่อมานะท่านพระมหาโมคคัลลานะนะ ท่านก็ท่องเที่ยวไปในสวรรค์ นะท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านจะชอบเที่ยวไปในสวรรค์นะ ก็ พอไปถึงสวรรค์ในดาวดึงส์เนี่ยนะก็มีนางฟ้ารูปร่างสวยสดงดงามเข้ามาไหว้นะ ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็เลยสอบถามว่าเป็นใครนะ นางฟ้านั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่าก็เคยเกิดเป็นเปรตแล้วก็เคยที่เป็นแม่ของท่านพระสารีบุตรนั่นแหละนะ ได้รับการอนุเคราะห์จากคณะสงฆ์เนี่ยอุทิศบุญกุศลให้ที่ท่านพระสารีบุตรอุทิศให้ก็เลย เพียบพร้อมด้วยทิพยสมบัติแบบนี้นั่นเอง ท่านพระมหาโมคคัลลานะพอทราบก็เลยนะ เข้ามากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้านะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงตรัสแสดงธรรมให้ฟังนั่นเองนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ท่านทั้งหลายเนี่ยได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะ มันเป็นโอกาสอันล้ำค่าของพวกเราทุกคนนะ ที่ขวนขวายทำสิ่งที่ประเสริฐนะ รู้จักในการบำเพ็ญทานนะรู้จักในการรักษาศีลนะ รู้จักในการฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะ ตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เนืองๆนะ ไม่ปล่อยโอกาสในแต่ละวันแต่ละคืน ให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยชีวิตของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันสั้นมากเลยเมื่อเทียบกับชีวิตในสัมปรายภพในภพภูมิอื่นๆนะ แต่ผลการกระทำของความเป็นมนุษย์กลับส่งผลอย่างยาวนาน ถ้าเราเกิดมาแล้ว ใช้ชีวิตอย่างประมาทนะ หลงทำสิ่งที่เป็นความชั่วการเบียดเบียนนะ จะเพิ่มความหนักให้แก่ตัวเองมากเลย ก็เรียกว่าเกิดมาเพื่อจมสู่ความมืดมิดจมสู่อบายภูมิโดยแท้นั่นเอง เรียกว่าโผล่ขึ้นมาแป๊บเดียวก็จมยาวเลยทีนี้ แต่บางท่านเนี่ยมีศรัทธานะ ยิ่งได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนาแล้วก็เกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย นะขวนขวายทำสิ่งที่ประเสริฐซึ่งตรงนี้มันเป็นอริยทรัพย์ที่ติดตัวมาด้วย อย่างเรื่องราวเนี่ยเห็นไหมพราหมณ์นี่เป็นคนมีศรัทธามาก ใจบุญมีทรัพย์มากก็เปิดโรงทานนะใจบุญสุนทาน แต่คู่ชีวิตภรรยากลับเป็นคนตนี เข้ากันได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยอริยทรัพย์คือของเก่าที่ติดตัวมา ที่เรียกว่าอริยทรัพย์คือศรัทธา อริยทรัพย์คือศีล คือหิริและโอตัปปะนะความละอายและเกรงกลัวต่อบาปนะ อริยทรัพย์คือสุตตะคือการได้ทรงจำได้ยินได้ฟังบทธรรมต่างๆไว้มาก อริยทรัพย์คือจาคะใจที่ยินดีในการให้ในการสละออก และอริยทรัพย์คือปัญญาไอ้สิ่งเหล่านี้มันติดตัวเป็นวิถีของแต่ละท่านนั่นเอง เราจะดูบางคนนี่ใจบุญจิตใจดีเมตตาบางคนก็มีความตนีมีความหวงแหน มีความ อาฆาตพยาบาท สิ่งนี้ต่างหากที่จะนำพาวิถีของหมู่สัตว์ไปตามทิศต่างๆไม่ใช่เรื่องของทรัพย์ภายนอกนะ ถ้าเราเป็นคนที่มีอริยทรัพย์ภายในเจ็ดประการนี้ไปเกิดที่ใดเราก็ไม่ตกต่ำหรอก นะก็จะเป็นคนที่มีศรัทธาเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยนมีความเอื้ออารี ไปเกิดที่ใดมันก็จะเป็นวิถีที่ลอยขึ้นไปนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่มีอริยทรัพย์ตรงนี้นะแห้งแล้งนะ ผลจากการแห้งแล้งเราจะพยายามกอบโกยสิ่งต่างๆเข้าหาตัวเอง ผลที่ตามมาไอ้ที่เรากอบโกยจริงๆอ่ะ มันก็คือความหนักความตนีความหวงแหน ความโลภความโกรธความหลง ยิ่งได้มาด้วยการผิดศีลผิดธรรมโดยการเบียดเบียนผู้อื่นแล้วเนี่ยเพิ่มความหนักให้แก่ตัวเองมากสุดท้ายก็ต้องจมสู่อบายภูมิ อันนี้ต่างหากที่เป็นตัว ที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ ที่เรียกว่าทรัพย์ภายในนั่นเอง ความเป็นผู้มีศรัทธานะความเป็นผู้มีศีล ความมีหิริและโอตัปปะนะการละอายและเกรงกลัวต่อบาปไม่กล้าทำความชั่วเลยทั้งในที่ลับและที่แจ้งนะ สังเกตบางคนเนี่ยนะ เขาไม่ทำเลยนะ แต่บางคนนี่โอ้โหต่อหน้าต่อตาก็ทำนะ ไม่เกรงกลัวกันเลยเนี่ยความคุณธรรมตรงนี้มันไม่มีหล่อเลี้ยงจิตใจนั่นเอง จาคะการยินดีในการให้ในการสละออกนะ ซึ่งในทางสภาวธรรมก็คือการละมลทิน คือความตนีทีเหนียวนั่นเองอันนี้แหละจิตมันถึงเข้าถึงความเบาสบายเข้าถึงวิถีที่ลอยขึ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าอดีตเรามีต้นทุนอะไรยังไงบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจุบันธรรมนั่นเองนะ เมื่อท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนาแล้วนะ ก็อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะ ก้าวเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องนะที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดนะ รู้จักขวนขวายในการถวายทาน รักษาศีลนะฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะ ทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เนืองๆนะ สิ่งเหล่านี้แหละที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลนะเพื่อความสุข ตลอดกาลนานได้นะ ทั้งประโยชน์สุขในช่วงชีวิตปัจจุบันนะที่จะทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ย มีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุข ทั้งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขในสัมปรายภพนะ เมื่อใดที่ต้องจากโลกนี้ไปนะ ก็จะได้ไปอย่างสบายไปอย่างสงบ ท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิ เสวยความสุขความสบาย ทั้งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขอันสูงสุดนะ เมื่อท่านทั้งหลายได้ก้าวเดินด้วยมรรควิธีที่ถูกต้องนะ จนสามารถชำระล้างบาปและอกุศลธรรมต่างๆ จนหมดสิ้นไปได้นะ ท่านทั้งหลายก็จะหลุดพ้น จากเพศภัยในวัฏฏะสงสารทั้งปวง ไม่ต้องกลับมาพบกับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอีกต่อไป กลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ พบกับความสงบสุขที่แท้จริง คือพระนิพพานได้นะ